สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมนุกพ่อบ้านเกมเมอร์นะครับผมวันนี้จะมาอยู่กับซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆที่มันไม่ได้เปิดโหม่งอีกแล้วฮะ ผมก็พยายามแล้วครับแต่มันก็ไม่ได้เปิดโหม่งจริงๆแหละ <laughs> นะรอบนี้เนี่ยโอ้โหนักเตะผมแจ่มว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคามาโชมันหัวไม่ตั้งเหมือนคนอื่นใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาโครสมายืนตรงนี้ครับเอา เอ่อฮาเมส เอาอิบราแล้วกันอิบราเป็นปีกได้ไหม แล้วเดี๋ยวคามาโชผมจะใช้เป็นโทนี่ฮะโอเค อิบรายืนตรงนั้นไม่ได้ครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะเอาโรนัลโดไปยืนตรงนั้น ฮาเมสอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวลองดูลองดู โรนัลโด อิบราลูกาโทนี่ ฮาเมสอ่ะ น่าจะได้นะ น่าจะได้ไหนไปดูมีใครฟิตอีกมั่งอุ้ยลุยฟิโก้นี่ไง ผมไม่ได้ผมไม่ได้เปลี่ยนตัวมานานมากเลยครับเวลาเล่นในเกมอะนะรอบนี้ผมจะต้องเปลี่ยนตัวละ โคเรสมาอ้าวโอเคหมดเวลาก่อนครับเอาขึ้นไม่ทันครับผมต้องใส่เสื้อสีขาวครับถ้าเจอกับเชลซีนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ B เงินห้าสิบแต้มนะครับผมเจอกับ C เงินเก้าสิบแต้มฮะโอเคจัดไปครับเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะฮะมา ก็ ผมยังหาวิธีเปิดโหม่งอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมก็เล่นไปเรื่อยหาเปิดไปเรื่อยซึ่งมัน <laughs> มันยังไม่เข้ามือสักอันเลยตอนเนี้ย ตั้งแต่ผมมาตั้งแบบไอเปิดบอลแบบปานกลางอ่ะจริงๆนะผมยังเปิดไม่เข้าหัวสักตัวเลยเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่าเอาละนะ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินมือเองเนาะ โอเคครับบอลอยู่ที่ลามพาดจ่ายไปที่ใครวะนะอ่านไม่ทันเดโก้คอสตามา โรนัลโดวิ่งบังไม่ได้ครับอีวานโนวิชมาดิโก้คอสตาฝากไปแล้วก็โอเควิเซลออกบอลมา <laughs> เกือบไปแล้วครับโทนี่โครสอ้าวจ่ายไปอิบราครับอิบราฝากโทนี่แล้วก็ยังไงต่อดี วิ่งไปแล้วครับโทนี่โครสนะฮะ ดึงไว้ก่อนแล้วกันโอ้โหหลุดมา ลูกาโทนี่ครับอ้าวแทงยาวๆไปที่ฮาเมสฮะฮาเมส พลิกหน่อยแล้วกันแล้วก็ปั่นโค้งโกงสุดๆครับ หลุดเสาไปฮะ มันไม่โกงแล้วลูกเนี้ย มันควรจะปั่นเข้าอ่ะนะเสียดายมากอ่ะลูกเมื่อกี้ อีวานโนวิชครับโอเคโรนัลโดบังทางไว้อยู่แต่ว่างานเข้าแล้ว ลามอสวิ่งไปไวๆหน่อยเปโดรครับ เสียบรอไว้ก่อนครับเปเป้ปอประมุกนะฮะ ยังดีครับดีกว่าให้เขาเปิดมาฮะ เขาจะได้เปิดลูกนิ่งแทน <laughs> อีราอ่าโอเคครับผม ใครนะดาวิดลุยครับโมงทิ้งอ้าวไม่ใช่ครับผมเป็นทีมผมที่โมงทิ้งออกไปนะ จะเป็นการเปิดโดยแฟรงค์ลามพาร์ดครับลามพาร์ดโยนเข้ามาอย่างนี้รามอสครับสกิดออกมาก่อนฮะแล้วก็มาโจฮะ เบียดกับอาซานะครับซึ่งมาโจได้แน่นอนครับอ่ะฮาเมสจ่ายมาที่มาโจฮะ กระชากไปครับจังหวะนี้ ผมต้องเปิดด้วยเท้าซ้ายอ่ะซึ่งมันจะได้ไหมอ่ะโยนเข้าไปหน่อยสิอีบ้าไม่ได้มงครับลูก้าโทนี่ฮะจังหวะนี้พลิกเข้ามาแล้วก็โอ้โหผมพลิกทำไมเนี่ย โอ้โหเอาอีกแล้วครับ ใช้โอกาสได้เปลืองมากผมอะ เดียโก้คอสตามาอย่างนี้ซิลโบติชวิ่งมาฮะอ่ะจ่ายไปคืนที่ฟานเดอร์ซาแล้วก็ออกบอลไปที่โทนี่โครสฝากเอ็กเซลวิเซลไปต่อที่โรนัลโดครับ โรนัลโดฝากฮาเมส จังหวะโน้นใครวิ่งไม่รู้ อิบราครับพลิกมาอย่างนี้แล้วก็แทงไป มันลื่นนะเทพเจ้าลื่น ลาผาดฝากมาที่เปโดเปโดฮะเดียโก้คอสตาฝากมาอย่างนี้ซิลโบติชอ่ะดักบอลไว้ได้ครับแล้วก็อิบราล้ำหน้าไม่ไม่ล้ำฮะ แต่ว่าไม่ได้บอลครับเมื่อกี้นะเดียโก้คอสตามา ติดวิเซลฮะวิเซลออกบอลไปที่โรนัลโดครับจังหวะนี้มีคนวิ่งประกบหลังอยู่ฮะฝากไป ฝากไปโทนี่ โทนี่อ่ะไปที่โทนี่โครสไปที่อิบราโอ้โหมัน มันยืนตำแหน่งเกินตลอดอ่ะอิบราทำไมวะน่ะ แอสปลิคูเอต้าฮะเอาโหยล็อกหลบฮาเมส จ่ายคืนมาที่เชสฟาเบกัสครับฟาเบกัสมาที่จอห์นโอบิมิเกลครับลามพาดโอ้ฝากไปเดียโก้คอสตาซิลโบติชยังมาไวฮะโทนี่โครสออกบอลไปที่ฮาเมสโรดิเกสครับฮาเมสวิ่งช้าอ่ะฝากไปโทนี่ โทนี่โทนี่ยกให้โทนี่โครสฮะ อ่ะแอสปลิคูเอต้าทำบอลลั่นออกไปนะโทนี่โครสทุ่มไปที่มาเจลฮะ โทนี่โครสวิ่งเลยจังหวะนี้นายโล่งอ่ะไป นายต้องเป็นคนเปิดนะลูกเนี้ย พลิกมาหน่อยโอ้โหเชดฟาเบกัส สกัดได้ด้วยขาหลังฮะ ริคาโดโรดิเกสมาต่อที่โทนี่โครสโยนมาอย่างนี้ไม่ได้อีกโรนัลโด จะปั่นฮะ ลามผาดก็ ทำไมมันลุกไวจัง ซิลโบติชครับผมมาที่เซจิโอรามอสโอ้โหจ่ายไปอย่างนี้โดนฮะ โดนแย่งไปอะเด อีเดนอาซามาที่เปโดฮะ เปโดรจอห์นโอบีมิเกล ซิลโบติชโมงไม่ได้ครับอ่าโอเคลามผาดล้มลงไปนะฮะโทนี่โครสจ่ายมาที่เซจิโอรามอสครับ ยกไปให้ไม่ยกสิกรรมการเป่าหมดเวลาไปก่อนนะครับผมหมดเวลาครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ฮะโทนี่เคลียร์ให้อิบราฮิโมวิชนะฮะแล้วก็ฝากคืนไปที่ซิลโบติชฮะ ต่อที่ฮาเมสฮะฮาเมสฝากโทนี่โครสอีกครั้งหนึ่ง ลูก้าโทนี่ วิเซลแทงยาวๆไปให้โรนัลโดแต่ไม่ได้ครับอีวานโนวิช มองช่องไว้ก่อนแล้วก็วิ่งมาดักได้นะฮะอ่ะเดียโก้คอสตาครับผมจ่ายช่องมาอย่างนี้มาโจดักไว้ได้ครับโทนี่โครสไปต่อที่ฮาเมสครับอิบรา อิบราเลี้ยงไปเองแล้วก่อนแล้วกันแล้วก็ยกยาวๆไปให้โรนัลโดครับน่าจะได้โมงนะ ไม่ได้โมงฮะ มาจอห์นโอบีมิเกลโดนตัดได้เลยซิลโบติชครับแน่นจริงๆวันนี้ซิลโบติชผม ฮาเมส ฮาเมสฮาเมสแล้วก็เสียบอลให้แอสปลิกูเอต้านะฮะ เปโดโอ้โหแทงมาอย่างนี้ฟานเดอร์ซาอ่านเกมได้ดีครับ ยืนตำแหน่งได้ดีครับจังหวะนี้นะมาจิโอไปโทนี่โครสอีกครั้งหนึ่ง ผมบุกขวาไม่ได้ผมก็จะบุกกลางนะจังหวะนี้ โทนี่โอ้ยอิบรามันสมควรเอาออกนะเนี่ยโอ้ย มันมันไม่สมควรเอาออกครับมันยังครับมันยัง แทงไปโรนัลโดครับจังหวะนี้แล้วก็ ล็อกกลับมา จ่ายไปที่วิเซลแล้วก็จ่ายไหลๆไป มันควรจะไหลให้ฮาเมส ซิลโบติชครับโอ้โหแน่นอีกแล้วแน่นอีกแล้วซิลโบติชแต่ว่าจ่ายบอลพลาดนะฮะไม่เป็นไรครับ วิ่งมาจังหวะนี้มาจิโอใช้ความเร็วไม่ทันอาซาครับแต่ว่าสกิดได้ก่อนหน่อยนึงอาซาจะโยนเข้ามาแล้วก็เซร์จิโอรามอสครับผม ฉีกขามาสกัดบอลไว้ได้ครับฮาเมสอย่าให้บอลออกฮะ จ่ายไปที่โทนี่โครสครับ หมุนกลับมาทางนี้แล้วก็แทงไปยาวๆให้ฮาเมสครับสวยงามครับโล่งมากตอนนี้ โล่งสุดๆครับโยนเข้าไปยาวๆแล้วก็ลูกาโทนี่ไม่ได้โมงอีก เสียดายมากๆฮะ ซึ่งความจริงมันควรจะได้โมงนะอีเดนอาซาว่าไงจ่ายมาติดมาจิโอฮะต่อที่ฮาเมสครับวิเซลวิ่งไปแล้วครับจ่ายไปวิเซลฮะวิเซลหลอดขาวไปเรียบร้อยนะ <laughs> วิเซลเอาไปที่ฮาเมสครับแล้วก็ ปั่นโค้งโกงสุดๆครับปั่นด้วยเท้าขวาที่ไม่ถนัดนะฮะทำไมมันไม่ปั่นเท้าซ้ายวะ <laughs> โอ้โห ผมหลายจังหวะมากเลยเนี่ยวันนี้ เปเป้ครับมงมาแล้วก็เชสฟาเบกัสดักบอลได้ครับโทนี่ ขวางไว้ได้หน่อยนึงฮะมาต่อที่เดียโก้คอสตาต่อที่เชสฟาเบกัสอีเดนอาซา จอห์นโอบีมิเกลฝากมาให้ลัมพาร์ดแล้วก็เดียโก้คอสตาจะพลิกไหมลัมพาร์ดอ่ะโอเคเปเป้ได้บอลก่อนครับวิเซล ฝากไปโทนี่ฝากอิบราฮิโมวิชฮะแล้วก็โทนี่วิ่งมาแล้วครับตรงนั้นก็มีฮะไปครับฮาเมส ฮาเมสยังไงดอยพลิกหน่อยแล้วกันแล้วก็ ปั่นโค้งเข้าไปไม่ได้ครับ ผมไม่ควรจะปั่นโค้งแล้วนะ ตำแหน่งมันไม่ใช่อ่ะซิโบติชแย่งมงหน่อยไม่ได้ครับ เชดฟราเบกัสจะฝากให้ใคร นั่นไงไหลมาจะให้เดียโก้คอสตาครับแต่ว่าเปเป้ผมผมไม่เอาเข้าพรวดนะผมก็ยืนเล็งไว้ก่อนโทนี่โครสโดนดักบอลไว้ได้ครับอ้าวแต่ว่าวิ่งไม่ทันครับ เปโดฮะสกิดบอลทิ้งออกไปครับผมแล้วก็ตอนนี้เก้าสิบบวกหนึ่งนะฮะ รามอสทุ่มมาให้ที่โทนี่โครสครับเขามาดักอย่างนี้ต้องคืนมาที่รามอสแล้วก็รามอสทำบอลลั่นออกไปกรรมการเป่าหมดเวลาทันทีนะฮะ โอเคครับผมมาว่ากันที่ Extra Time ครับ เอเดนอาซาฝากไปที่แฟรงค์ลัมพาร์ดครับลัมพาร์ด ดึงกลับเข้ามาอีกทีหนึ่งวิเซลวิเซลวิ่งมาถึงอาซาแต่ว่าไม่ได้บอลครับจังหวะนี้บอลอยู่ที่เดียโก้คอสตาซิลโบติชอีกแล้วครับน่าจะห้าลูกแล้วมั้งเนี่ย ห้าเต็มห้านะวันนี้ เข้าปะทะห้าเต็มห้าโรนัลโดดึงมาไปต่อแล้วกัน แล้วก็โอ้โหวิ่งเบียดกับอิวานโนวิชไม่ได้ครับ เหลี่ยมเขาดีกว่า เปเป้ครับจ่ายไปที่โรนัลโดฝากไปที่เอ็กเซลวิเซลล็อกมาทางนี้แล้วก็ไปต่อที่อิบราโมวิชไอ้นั่นวิ่งไปครับแต่ว่าดาวิดลุยวิ่งเข้ามาประกบติดไวมากอะเปเป้ครับผมถึงกับเคลียร์นะฮะลูกาโทนี่มง โอบีมิเกลฝากมาที่ลัมพาร์ดอีกครั้งหนึ่ง แฟรงค์ลัมพาร์ดคืนไปที่เชสฟาเบกัสฮะแล้วก็เปโด เปเป้ปอปมุกครับยังได้อยู่ วันนี้กองหลังผมเล่นดีมากครับแต่ว่าไม่ดีตรงนี้แหละอ่ะโอเคมาเจียวฮะโหเล่นดีทุกตำแหน่งเลยว่ะ วันนี้นะเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวจะไปเลี้ยงข้าวอย่างงามเลย ไปครับโอ้โห ทำไมไม่ โยนให้อิบราฮิโมวิช อ่ะแต่ไม่เป็นไรกรรมการเป่าหมดเวลาไปแล้วผมจังหวะนี้ผมขอเปลี่ยนตัวแล้วกันท่านผู้ชม นะ ผมมีหลุยส์ฟิโก้ครับผมจะเอามาแทนตรงฮาเมสฮาเมสทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เอาไปยืนแทนอิบราแล้วกันนะอืม โทนี่โครสผมจะใช้เป็น รุยคอสตาครับเสริมเกมรุกเข้าไปอ่ะจับมายืนเป็น อาร์ ซี เอ็ม อย่างนี้ แล้วก็ไอ้ลูก้าโทนี่เนี่ยเดี๋ยวเอาโมเดสเต้ลงมาครับหลุยส์ฟิโก้ก็ไปแทนอิบราฮิโมวิชอยู่ไหนล่ะนี่ไงอ่ะโอเคจัดไปครับ เปลี่ยนทีละสามตัวนะฮะซึ่งจะได้เปลี่ยนไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ อิบราตอนนี้ไปยืนเป็นปีกขวาแล้วนะโทนี่โครสจ่ายไปที่อิบราฮิโมวิชฮะ ล็อกมาก่อน ล็อกอีกทีนึง โดนสกัดไปได้ฮะแล้วก็มองอยู่ที่เดียโก้คอสตาครับงานเข้าแล้วโอ้โหแทงจังหวะนี้หลุดเป็นช่องเลย เดียโก้คอสตาครับยิงอย่างนี้อ้าโอเคฟานเดอร์ซาปัดไว้ได้นะฮะได้เปลี่ยนตัวแล้วครับ เกือบพลาดนะ จังหวะเมื่อกี้เขารีบนะครับถ้าเขาเลี้ยงเข้ามาใกล้ๆเนี่ยผมโดนแน่นอนนะ แต่ว่าเขายังได้เปิดมุมอยู่นะ อ่ะโอเคมงทิ้งออกไปล้ำผ่านครับผม วอลเล่แต่ว่าหลุดไปไกลครับบอลมันปลิ้นนะฮะ ฟานเดอร์ซาเปิดยาวไปที่โมเดสเต้ครับ ไม่ได้โมงฮะเชสฟาเบกัสล็อกเข้ามาข้างในจอห์นโอบีมิเกลจ่ายให้ใครเอ่ย จ่ายให้ใครเอ่ย โอบีมิเกลจ่ายให้มาจิโอนะฮะ มาจิโอจ่ายไปที่รุยคอสตาครับจังหวะนี้ ล็อกมาก่อนรุยคอสตาโอเค สวยงามครับแล้วก็แทงไปให้ฮาเมสฮะซึ่งฮาเมสวิ่งไม่ทันครับจอห์นเทอร์รี่จ่ายฝากไปที่อีวานโนวิชฮะ โดนจุดโทษแน่เลยวะ ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยอ้าวโอ้โหไปแล้ว ไม่โดนจุดโทษครับโอ้โหเสียบลูกนี้ใจหายแวบ <laughs> เออนะมาหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับมาตัดสินกันที่จุดโทษจริงๆด้วยฮะ แฟรงค์ลามพาร์ดจะยิงฝั่งไหนครับซ้ายแน่นอนครับโอ้โหแล้วผมก็ทิ้งตัวลงไวเกินอ่ะ มาเอ็กเซลวิเซลครับลูกนี้ ออกขวาครับเต็มหลอดฮะไม่เต็มฮะ จัดไปวิเซลโอ้โหพุ่งเสียบหน้าต่างไปเลยนะ สุดสวยสุดสวยลูกนี้สุดสวย อีเดนอาซาครับว่ายังไงดี ออกขวาแน่นอน ยิงเข้ากลางอีกแล้วฮะ กลางสองลูกแล้วเนี่ย ห้าเมตรครับ ออกซ้ายครับแต่มันเหลืองอ่ะผมต้องรีบปล่อยละอ่ะโอเคจัดไป ขยับครับขยับหลอกครับ เขาถนัดยิงกลางเขายิงกลางแน่นอนครับแล้วนั่นแสกหน้าไปเลยนะ เนี่ยลูกอย่างนี้มันรับยังไงไม่รู้ท่านผู้ชมหลุยฟิโก้ฮะเอาไงดีหลุยฟิโก้ ยิงซ้ายแล้วกันเขียวเต็มหลอดเลยว่ะอ่ะจัดไป โอเคครับผมยิงยิงดีมากฮะ สามลูกละ เชดฟาเบกัสฮะฟาเบกัสขวาออกขวาแน่นอนไม่ได้ครับ ไปซ้ายอีกแล้วอะ โรนัลโดครับ จังหวะนี้โรนัลโดยิงดีมากครับแสกหน้าไปเลยฮะ จัดไป เปโดว่ายังไง ซ้ายนี่แหละแถวนี้แหละโอ้โหแล้วก็โอ้โหเดาไม่ถูกจริงๆอ่ะ ลูกนี้ผมจะต้องตามให้ได้นะครับเบอร์สิบเอ็ดเนี่ยรุยคอสตานะฮะรุยคอสตาจะยิงขวาแล้วก็เกือบเต็มหลอดครับจัดไปฮะโอเค มามาดูกันครับลูกนี้แอสปลิคูเอตานะฮะ ซ้าย แล้วผมก็ล้มตัวลงไปทำไมนี่ ยืนเฉยๆก็ได้อยู่นะเมื่อกี้ อ่ะโมเดสถ้ายิงไม่เข้าก็แพ้เลยนะลูกนี้ โมเดส จัดไปครับเขียว โอเคครับยิงอย่างดีครับวันนี้ อีวานโนวิชนะฮะ ซ้ายครับแล้วผมก็ไม่พุ่งนะ อืมเอาใหม่เอาใหม่ มาเจโอนะฮะลูกนี้เอาไงดีผม จัดไปมาเจโอโอ้ยเหลืองว่ะแล้วก็ โอเคครับผมเขายังล้มไปผิดทางอยู่ เกือบไปแล้ว ดาวิดลุยฮะ อือหือ มันเป็นอะไรเนี่ยฟานเดอร์ซาพุ่งไปถูกทางแต่ว่ามันล้มอย่างเดียวเลย เปเป้ดวลกับกูตัวครับรอบนี้เปเป้ปอมุกโอ้โหงานเข้า อ่ะยังดีครับ ยิงแดงนะเมื่อกี้ <laughs> จอห์นเทอร์รี่ครับ เทอร์รี่เอาไง ไม่ได้ครับโยกไปขวาซะงั้น รามอสฮะอ้าวนี่มันซิลโบติชนี่ว่าซิลโบติชครับผม เหลืองฮะ อันตรายมากลูกนี้โอเคครับผมยังยิงดีอยู่นะฮะซิลโบติช จอห์นโรบีมิเกลฮะเอาไงซ้ายแน่นอน โอเค อ่ามาว่ะ จัดไป เซจิโอรามอสกับตันทีมของผมจะเอายังไงดี รามอสนะฮะ รามอส ใส่เกือบเต็มหลอดครับผม เรียบร้อยครับผม ก็ ชนะจุดโทษอีกแล้วนะครับพ่อบ้านเกมเมอร์จุดโทษโกงสุดๆนะ <laughs> จี จี ครับผม จี จี ครับ โอเค นะ ยังไงผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อบ้านเกมเมอร์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ